สวัสดีค่ะ ชนบทแดนไกล by Oley นะคะ ไม่ได้ทาปาก ปากซีดมากเลย ขอโทษขออภัย วันนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้ดูป่าแห้งนะ แต่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่ามีเห็ดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ ป่าแห้งมากเลยค่ะ นี่ก็เห็ดน้ำหมากนะคะแน่นดีนะคะ แต่เดี๋ยวเก็บไปก่อนเนาะ <laughs> ถ้ามีเยอะแล้วค่อยเก็บทิ้งนะ ก็เห็ดอะไร เห็ดน้ำหมากเหมือนกันแต่เน่าแล้วเนาะ นี่เห็ดน้ำนม แก่แล้ว เห็ดผึ้งขมิ้น โอ้ยป่าแห้งจังเลยค่ะวันนี้ เห็นนะคะนี่แห้งแล้ว กินได้หรือเปล่า โอ้หนอนเจาะแล้ว นี่นี่ค่ะ แห้ง ดอกนี้ โอ้ยเน่าแล้วหนอน อากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นสบายแต่ไม่น่าจะมีเห็ดเนาะ แห้งเกิน แต่ก็ชอบเดินนะคะ ตอนเช้าก็ไปออกกำลังกายมาแล้ว รู้สึกว่าร่างกายตัวจะแตก น้ำหนักเยอะมากก็เลยต้องดูแลสุขภาพด้วยเนาะ พอเราอายุเยอะขึ้นแล้วก็เนาะ เดินเหินไม่ค่อยสะดวก ถ้าเราออกกำลังกายบ้างถึงน้ำหนักไม่ลดแต่ว่าระบบหายใจของเราดีขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะ ดูแห้ง แต่เย็นนะลมเห็ดตับเต่าดอกงามๆ ถ้ามองไม่ดีไม่เห็นเลยนะ เออ เน่าแล้วก็มีนะจ๊ะ แก่ละ ได้อยู่ ตรงนี้ ตรงนี้เยอะเลยค่ะ ต้องสังเกตดีๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ อ่ะ นี่ค่ะ อืม ดอกเล็กๆอร่อยนะคะเห็ดเนี้ย เห็ดตับเต่า เห็นไหมคะทุกคน ดู ทำไมสังเกตดีๆไม่เห็นเลยเนี่ย นี่ค่ะ โดน ทากเจาะ นี่ค่ะ ดูทาก ยังอ่อนๆแต่ว่าโดนทากเจาะ ก็เลยแหว่งแหว่ง เออ เป็นหวัด ร้อนก็หวัดหนาวก็หวัด แพ้อากาศเนาะ แต่ไม่ได้เป็นเยอะอะไรมากมายนะ อืม พอได้อยู่นะ เห็ดเนี่ย เอาไปแกงกินกรุบๆดีค่ะ เยอะค่ะ ป่าตรงนี้ไม่ เดินผ่านๆไม่ค่อยได้เดินมา ลองเดินมาดู เห็ดที่อื่นเขาไม่งอกแต่ตรงนี้เขางอกเนาะ เห็ดตับเต่านะ ดอกเล็กๆอย่างนี้กำลังอร่อยเลยนะคะ พอได้อยู่นะคะ นอนเจาะ ตัดออก ได้ดอกอยู่ นี่ค่ะ ดอกกำลังน่ารักเลย ได้เยอะแล้ว อืม พอได้กินอยู่ค่ะ ถ้านอนเจาะแล้วก็เอาแต่ดอกเนาะ ค่ะ อุ้ยอุ้ยนี่ ใหญ่เลย ขาใหญ่เลย อ๋อยังไม่โดนเจาะนะ ใหญ่เลย จะเก็บเอารวมกันดูนะว่าได้เยอะไหม แล้วค่อยมาตัดขาเนาะ รวมกันตรงนี้เลย เอาเก็บเพลินเลย นี่ค่ะ นี่ ดอกนี่ขา ขาใหญ่เลย เคยแต่เดินผ่านๆนะ ทุกๆปีแต่ไม่คิดว่า เห็ด ตับเต่าจะงอกแถวนี้เยอะเนาะ นี่ เต็มมือละ กองไว้นี่ดอกใหญ่เลย นี่ ขาเบ้อเริ่มเลยค่ะ นี่ นี่อีก นี่ค่ะ อืม เอาดอกตุ่มๆ โอ้ยจะล้ม นี่ค่ะเดี๋ยวตัดขาก่อนนี่ตรงนู้นอีกก็มีนะ วันนี้จะ เก็บหญ้าเอ็นยืดเนี่ยโอ้ยังงามเลย เอาไป ทำ เป็นใบยะนางนะคะ แกงเห็ด กินวันนี้นะคะ ใบเบ้อเริ่มเลย ที่เก็บ ใส่ตะกร้า เดินมาได้สักพักอุปากซีดเลยขอโทษขออภัยนะ ไม่ได้ทาปากไม่ได้แต่งหน้า เดินเข้าป่าเนาะ นี่ค่ะเห็ด เห็ดที่เล่ได้เนี่ย นะคะเดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นเห็ดตับเต่านะมีเห็ดน้ำหมากมา นี่ค่ะ ดอกนึง นี่นี่ก็ กินได้อิ่ม ได้อิ่มแล้วนะเนี่ย กินได้อิ่มแล้วนะ ทุกคน แต่วันนี้ เห็นไหม วันนี้ เลข เก็บนี่ค่ะหญ้าเอ็นยืด ด้วยนะ จะเอา ไปเอ่อ ปั่นทำเป็นใบยะนางนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะรสชาติโอเคเลย แทนย่านางได้เนาะนี่ค่ะ อาหารวันนี้เดี๋ยวจะไปแกงนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่า รสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยว จะเดินกลับแล้ว เห็ดไม่ค่อยมีนะคะก็มีแต่เห็ดอันนี้พอได้กินนะคะ แต่เห็ดสไตล์พินหรือว่า เห็ด อย่างอื่นนะเห็ดถ่านก็ได้มีได้ดอกหนึ่งมั้ง <laughs> เห็ดเขาจะหยุดงอกไป เดือนนี้น่าจะทั้งเดือนนะ หรือถ้าฝนตกก็คงจะงอกอีกเนาะ เอาไว้เวลาฝนตก สักสามสี่วันติดกันค่อยเข้ามาดูใหม่หรือบางทีเล่ก็อาจจะเดินออกกำลังกายเล่นเนาะ <laughs> เป็นธรรมดาของชีวิตนะคะในต่างแดน ที่ชอบเดินป่าเนาะ ก็ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายนะคะคนที่เขาอยู่ในเมืองเขาอาจจะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะแต่เล่อยู่ที่นี่เล่ ก็คิดว่าชีวิตอย่างนี้ โอเคแล้วเนาะมีความสุขสำหรับเราจริงๆนะคะ เราก็หวังว่าสักวันเราจะได้กลับไปอยู่ที่ประเทศไทยแต่ไม่รู้วันไหนเนาะ ให้ เป็นเรื่องอนาคตนะคะตอนนี้เราก็ อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆโอเคค่ะ เดี๋ยวไป เจอกันตอนทำอาหารเลยก็แล้วกันนะคะ <laughs> ว่าเลจะทำแบบไหนนะคะ เดินอีกไกล เดินมาเจอเห็ด นี่คือเห็ดอะไรคะ นี่ พอ พอเขาเริ่ม จะไอ้นี่ จะดอกโต แตกออกเลย จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะผ่าออกแล้วจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ที่เล่ได้เห็ดมาวันนี้นะคะ ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อเราต้มแล้วก็ เหลือประมาณ ครึ่ง ครึ่งกระทะนี่นะคะ เดี๋ยวพอ เราต้มน้ำทิ้งเสร็จแล้วค่อยมาดูกันว่าเหลือประมาณเท่าไหร่เนาะ ต้ม เห็ดนะคะเอาน้ำทิ้งนะคะหลังจาก ตอนนี้เรากำลังรอเห็ดที่ต้มน้ำทิ้งนะคะเราก็จะมาปั่นใบย่านางนะคะ ใบหญ้าเอ็นยืดนะคะที่แทนใบย่านางได้นะคะเดี๋ยวมาปั่นกันเลยดีกว่านะ สองน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เล่ก็จะ ใส่เครื่องปรุงไปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเล่จะกรองน้ำ หญ้าเอ็นยืดนะคะ ใส่ในหม้อเลยนี่ค่ะสีเขียวน่ากินเลย ใส่ไปเลย ค่ะ ไม่ใช้ปั่นเอานะคะ สีเขียวเหมือนน้ำใบยะนางเลยนะคะรสชาติใกล้เคียงกันเลยค่ะ เล่จะหั่นตะไคร้พอดีไปบาทผมบวกได้ตะไคร้มานะคะเป็นตะไคร้สุกนะคะเล่ก็อุ้ยพุ่งพุ่ง เล่ก็ไม่ใส่แช่แข็งไว้เล่ก็จะแช่น้ำไว้นะก็ได้เป็นตะไคร้สดเนาะ หมดแล้ว ลองเอาปลูกใส่กระถางดูด้วยเราจะได้กินหรือเปล่านะคะนี่ใส่ไปอย่างนี้เลย แล้วนี่ค่ะ พริกเล่โขก เรียบร้อยแล้วนะพริก มีพริกมีหอมแขกนะคะไม่มีหอมเล็กก็ใส่หอมแขกลงไปโอ้น่าจะเผ็ดน่าดูเลยนะเล่แอบใส่กระเทียมไปนิดๆนะตามสไตล์ที่เราชอบนะคะใส่ลงไป แกงอ่อมของเล็ก ก็จะ ตามสไตล์ของเราชอบกินแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ ไม่ ใส่น้ำล้างลงไปนิดนึง ไม่ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเยอะนะคะเพราะว่า ผักอีกเยอะที่เราจะใส่ไปนะ เปลี่ยนหม้อแล้วนะคะเดี๋ยว นี่ค่ะใส่ซุกินี่ลงไปเลยนะคะ ต้องร้อนแล้วค่ะใส่ซุกินี่ลงไปเปลี่ยนกระทะเป็นหม้อแล้วนะคะเพราะว่า ส่วนวัสดุ วัตถุดิบของเราเยอะนี่ค่ะ อืม ยอดฟักทองดอกฟักทอง นี่ค่ะ มีทั้งข้าวโพดอ่อนด้วยค่ะ เห็ด เสร็จแล้วรอกินอย่างเดียว อ่าแกงเห็ดรวม ไม่กินให้ดูนะคะให้ ใส่ชามให้ดูว่าแกงเสร็จแล้วจะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้โชคดีมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้คือ ไปหาเห็ด ตับเต่ามาแล้วก็มาแกงนะคะ น่ากินไหมคะ สวัสดีค่ะ